สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้องคุณครูปีใหม่ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ เรากำลังเรียนในหน่วยรักเมืองไทย ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่อง สถานที่สำคัญของ ประเทศไทย ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูก็ชวนพี่กุ๋งกิ่งนะคะ มาเรียนกับเราด้วย พี่กุ๋งกิ่งจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง ใครอยากฟังบ้างคะ ถ้าเด็กๆอยากฟัง ก็ไปรับฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องฉันรักเมืองไทย แต่งเรื่องโดย ชัยฤทธิ์ ศรีโรจน์ฤทธิ์ วาดภาพโดย โสภาค ดวงแข ฉันรักเมืองไทย สุขใจหนักหนา มีพระราชา เมตตาปราณี ฉันรักเมืองไทย ภูมิใจทุกที ภาษาไทยนี้มีใช้นานมา ฉันรักเมืองไทย ผูกใจศรัทธา นับถือศาสนา สามารถเลือกได้ ฉันรักเมืองไทย รวมใจใกล้ไกล เมื่อยามมีภัย ร่วมใจช่วยกัน ฉันรักเมืองไทย อุ่นใจทุกวัน ทหารแข็งขัน ป้องกันบ้านเมือง ฉันรักเมืองไทย ชื่นใจทุกเรื่อง ค้าขายฟูเฟื่อง รุ่งเรืองทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย จริงใจห่วงใย เพื่อนพ้องถิ่นใด มีมิตรไมตรี ฉันรักเมืองไทย เข้าใจวิถี พอเพียงพอดี มีสุขควรทำ ฉันรักเมืองไทย ร่วมใจหนุนนำ ใช้ของไทยทำ ทำให้ไทยเจริญ ฉันรักเมืองไทย เพลินใจเหลือเกิน ท่องเที่ยวเพลิดเพลิน เชิญเที่ยวทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย สุขใจกว่าใคร ฉันรักเมืองไทย สุขใจบ้านเรา
เป็นยังไงบ้างคะ นิทานที่พี่กุ๋งกิ่งเล่าให้เด็กๆฟัง สนุกไหมคะ ในเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย ประเทศไทยเป็นเมืองที่มีแต่รอยยิ้ม มีน้ำใจ มีวัฒนธรรม และเอกลักษณ์ประจำตัว ที่ไม่เหมือนชาติใดในโลกเลย และที่สำคัญนะคะ ในประเทศไทยยังมีสถานที่ที่สำคัญอีกมากมายเลย วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องสถานที่สำคัญของประเทศไทยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยจ้า ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคตะวันตก ล้วนแต่มีสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากเลยนะคะ มาดูในภาพกันนะคะ ภาพแรกข้างบน ก็จะเป็นบรรยากาศทางภาคเหนือนะคะ จะมีเจดีย์ มีวัด เด็กๆรู้ไหมคะว่าภาพนี้ คือจังหวัดอะไรเอ่ย ภาพนี้นะคะ เป็นจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ จะมีพระธาตุดอยสุเทพนะคะ แล้วก็จะมีร่มนะคะ เราเรียกว่าร่มบ่อสร้างนะคะ ต่อมา ภาพตรงกลางนะคะ เขาเรียกว่าผีตาโขน เป็นประเพณีนะคะ ที่จังหวัดเลยนะคะ เขาก็จะเป็นการละเล่นนะคะ จะมีผู้คนมากมายเลยนะคะ ไปเที่ยวที่จังหวัดเลย เพื่อไปดูการละเล่นผีตาโขน ต่อมานะคะ ภาพริมสุดเลย ก็จะเป็นรูปเด็กถ่ายภาพนะคะ ยืนคู่กับต้นเทียน ภาพที่เราเห็นก็จะเป็นเทียนพรรษาที่แกะสลักอย่างสวยงามเลย เทศกาลนี้เราเรียกว่า เทศกาลแห่เทียนนะคะ ของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอยู่ในภาคอีสานของเรานั่นเอง มาถึงภาพข้างล่างนะคะ ภาพช้างน้อย ช้างน้อยก็เป็นสัตว์ประจำชาติของไทยนะคะ เราจะเห็นช้างอยู่ทั่วไปทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะเป็น เชียงใหม่ ลำปาง สุรินทร์ พระนครศรีอยุธยา ชลบุรี ก็จะมีช้างนะคะ อาศัยอยู่นะคะ เราเรียกกันว่าปางช้างนั่นเองเนาะ เป็นที่อนุรักษ์นะคะ และดูแลช้าง เด็กๆมีความสุขมากเลยนะคะ ที่ ได้เล่นน้ำกับ ช้างน้อย และก็อีกรูปหนึ่งรูปสุดท้าย มีคนกำลัง นอนอยู่บนเตียงผ้าใบ ข้างๆก็มีกองทรายด้วย ภาพนี้ เด็กๆลองเดาสิคะว่า ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนกัน ภาพนี้นะคะ เราก็ กำลังอยู่ที่ ทะเลนั่นเอง นะเห็นไหม เด็กสองคนกำลังนอนอาบแดดอย่างสบายใจเลย แล้วก็ข้างๆมีปราสาททรายสุดสวยเลยนะคะ ที่เด็กๆเห็น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ประเทศไทยของเรานั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลย วันนี้นะคะ คุณครูปีใหม่ก็จะพาเด็กๆไปดูสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยนะคะ ในหลายๆจังหวัดเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ ภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นภาพวัดนะคะ ใน ภาคเหนือนะคะ วัดส่วนมากจะมีลักษณะรูปร่างแบบนี้นะคะ เขาเรียกกันว่าพระธาตุนะคะ อันนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง วัดนี้ชื่อว่าวัดล่องขุ่นค่ะ อยู่ที่จังหวัดเชียงราย สวยนะคะ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลย ภาพนี้นะคะ เป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ ในจังหวัดลำปาง อันนี้เขาเรียกว่าบ่อน้ำพุร้อนนั่นเอง นะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ ของ คนทั่วไปนะคะ นี่ที่นี่เขาจะ เอาไข่ เป็ดไข่ไก่นะคะมาใส่ตะกร้าเล็กๆนะคะแล้วก็เอามา แช่ในบ่อน้ำร้อน แช่ไว้ สักพักหนึ่งไข่ก็จะสุกขึ้นมาเลยเราสามารถกินไข่ต้มนั้นได้เลยนะคะเด็กๆต่อมา เรา จะไปกันที่ภาคอีสานนั่นเองภาพนี้เป็นภาพ แห่เทียนที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพประเพณีไหลเรือไฟ เป็นการ จัดตกแต่งนะคะขบวนเรือด้วยไฟต่างๆ ให้สวยงามนะคะ ต่อมา เป็นเทศกาล ผีตาโขนที่จังหวัดเลยเขาจะเอาที่ นึ่งข้าวเหนียวค่ะเด็กๆ เอามาทาสีนะคะ แล้วก็วาดรูปร่างหน้าตา ให้เหมือนผีเลยนะคะแล้วก็มาใส่ แล้วก็มาเดิน นะคะ เขาเป็นความเชื่อนะคะของ คนในจังหวัดนั้นเนาะ เป็นการ บูชา บรรพบุรุษ นะคะ ภาพต่อมาค่ะ พระธาตุพนม อยู่ที่จังหวัดนครพนม พระธาตุในจังหวัด ทางภาคเหนือกับภาคอีสานจะไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆภาคเหนือก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งภาคอีสานก็จะมีรูปร่างอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าเด็กๆเห็นแบบนี้ให้เดาไว้ก่อนว่าเอ๊ะน่าจะอยู่ภาคอีสานแน่ๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ อนุสาวรีย์นะคะย่าโม อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาหรือจังหวัดโคราชนั่นเอง นะคะ ท่านก็ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในจังหวัด นครราชสีมานะคะ ใครที่ไม่มากราบ หรือมาเที่ยวที่นี่นะคะก็จะถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ภาพต่อมาก็จะเป็น ปราสาท พนมรุ้งนะคะ เป็นปราสาทหิน ที่เขาเชื่อว่า เป็นปราสาทของขอมเนาะ มาสร้างไว้อยู่บนภูเขาสูงเลย แล้วก็มีประตู 7 ประตูนะคะ เราสามารถจะมองเห็น ดวงอาทิตย์ขึ้น นะคะ ตรงกันเลย พอพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย ถ้าเด็กๆมองตรงประตูเนี่ย เด็กๆจะเห็น พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ฝั่งนู้นเลยนะคะ มันเป็น ความมหัศจรรย์นะคะ ของคนสร้างปราสาทขึ้นมาเนาะ ต่อมาค่ะ มาที่ภาคกลาง เด็กๆคุ้นกันไหมเอ่ย อันนี้เด็กๆก็น่าจะคุ้นเคยดีเนาะ อันนี้อยู่ที่บ้านเราเนี่ยนะคะ จังหวัดสระบุรีของเรา ที่นี่เราเรียกว่าวัดพระพุทธบาท วรมหาวิหารนะคะ เป็นวัด สัญลักษณ์ของจังหวัดสระบุรีเลยนะคะ ที่บ้านเราก็ยังมีอีกวัดหนึ่งเนาะ ใกล้ๆโรงเรียนเราเลย ก็คือวัดพระพุทธฉายนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นสถานที่ที่สำคัญในท้องถิ่นของเราเนาะ ต่อไป จังหวัดที่อยู่ใกล้ๆเราเลย พระปรางสามยอดนะคะ จังหวัดลพบุรี ที่เขาเรียกว่าพระปรางสามยอดก็คือรูปทรง แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าพระปราง เนาะ แล้วก็มีเท่าไหร่เนี่ย กี่อันเนี่ย 1 2 3 มี3อันนะ มี3ยอด เขาก็เลยเรียกว่าพระปรางสามยอด เนี่ยที่เด็กๆเห็นนะคะ ตรงรั้ว แล้วก็ในปราสาทเนี่ย จะมีลิงอยู่เต็มเลยนะคะ ต่อมา อันนี้ก็ เป็น โบราณสถานเนาะ เป็นเมืองเก่า ใครเห็นนี่ต้องร้องอ๋อเลย อันนี้ก็คือภาพนะคะของวัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เมืองหลวงเก่าของ ไทยเนาะ หรือสยามในเมื่อก่อนนะคะ และอันนี้ พระปฐมเจดีย์นะคะ เป็น พระ เจดีย์ที่ใหญ่มากเลยนะคะ อยู่ในจังหวัดนครปฐม ภาพนี้รูปอะไรเอ่ย รูปมังกรนั่นเอง สวยงามมากเลยนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ ลูกหลานพันมังกร อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี และนี่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทยอีกหนึ่งอย่างก็คือ วัดพระแก้วนะคะ เป็นวัด ประจำของประเทศไทยเลยนะคะ เป็นวัดหลวง เป็นวัด ของพระมหากษัตริย์นะคะ ในวัดนี้ก็จะมี พระราชวังอยู่ใกล้ๆนะคะ พระมหากษัตริย์ท่านทรงจะประทับอยู่ที่นี่นะ และข้างในก็จะมี พระแก้วมรกตนะคะ ประดิษฐานอยู่ นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ขยับ มาอยู่ที่ภาค ตะวันออก ภาคตะวันออกส่วนใหญ่จะมีพื้นที่ติดกับทะเลหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจันทบุรี ระยอง ชลบุรีนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยก็คือทะเลบางแสนนะคะ น้ำใส หาดทรายก็สวยนะคะ ต่อมาค่ะ ย้ายฝั่งไปที่ภาคตะวันตก เราอยู่กันที่ สะพานข้ามแม่น้ำแคว จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนี้นะคะก็มีประวัติ ในสมัยสงครามโลกนะคะ เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย มาสร้างสะพานไว้ให้เรา นะคะ เพื่อที่ จะใช้ทำการขนส่งนั่นเอง ต่อมาค่ะ เราก็ขยับลงมา ภาคใต้นะ เริ่มลงไปสู่ปลายด้ามขวานของเราแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเราเรียนไปแล้วเนาะว่าประเทศไทยมีรูปร่างคล้ายกับ ขวานนั่นเอง จังหวัดแรกนะคะของภาคใต้ คุณครูพาเด็กๆไปที่จังหวัดชุมพร ภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะติดกับทะเลเหมือนกันนะคะ จังหวัดชุมพรเนี่ย ก็จะมี ทะเลนะคะ แล้วก็มี สถานที่สำคัญนะคะ ก็คือ ศาลนะคะของ เสด็จเตี่ยหรือกรมหลวงชุมพรเนาะ ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ ชาว เรือนะคะ หรือทหารเรือเนี่ยเนาะ เวลา ออกเรือออกประมงไปจะต้อง มาขอพรให้เดินทางโดยปลอดภัย ต่อมาค่ะ เกาะภูเก็ต เกาะภูเก็ตอยู่ในจังหวัดภูเก็ตค่ะ เขาบอกว่าจังหวัดนี้นะ เป็นจังหวัดที่ สวยนะคะ ดูน้ำสิ เป็นสีเขียวมรกตเลย เห็นไหมคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยและของโลกเลยนะ เห็นไหม ภาพสุดท้ายค่ะ จะเป็นภาพเจ้าช้างน้อยเนาะเมื่อกี้เนาะที่เราได้ดูภาพจากในหนังสือที่พี่กุ๋งกิ่งอ่านให้ฟัง ช้างเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย เราจะเห็นช้าง อยู่ ทั่วทุกภูมิภาคเลยเนาะ ภาพที่คุณครูนำมาก็คือ ช้าง ที่จังหวัดอยุธยานะคะ เราเรียกว่าพะเนียดอยุธยานะคะ ในที่นี้ก็ จะมีการโชว์ช้างเนาะ การแสดงความสามารถของช้าง นะคะ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวนะได้มา ขี่ชม เมืองนะคะ เมืองโบราณของอยุธยาเนาะ คุณครูพาเด็กๆไปเที่ยวทั่วประเทศไทยแล้ว สนุกกันไหมคะวันนี้ ถ้าสนุกนะคะ วันหลังคุณครูจะพาเด็กๆไปชมส่วนต่างๆของประเทศไทยอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่อง สถานที่สำคัญของประเทศไทยนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะมีความสุขกับการเรียนออนไลน์กับคุณครูปีใหม่นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูปีใหม่ก็ขอตัว ลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ